ชื่อจินตนาค่ะ ชื่อเล่นลูซี่ เป็นลูกครึ่งค่ะ ร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์ เรียนที่นี่น่ารักดีเลยมาเรียน ไม่ต้องการเรียนเก่งต้องการแต่งตัว
หนูฟ้าใสหรือเปล่าเนี่ย
ฟ้าใสตอนอยู่อุดร
แล้วตอนนี้ชื่อ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพชื่อลูซี่ พักแป๊บนึงนะคะ วันนี้หนูยังไม่ได้อัพไอจีเลยค่ะ หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบสวยโดยที่ไม่ต้องใช้แอปอะค่ะ
ผมไม่ใช้แอปเลยเหรอ
หนูไม่ใช้เพราะหน้าหนูสดจริงปิ๊งเยอะ
เวลาหนูลงรูปไปในอินสตาแกรมเห็นบอกมีคนมากดไลค์เท่าไหร่นะลูก
สี่ร้อยค่ะแต่คนด่าประมาณพันหก แต่หนูไม่แคร์ค่ะหนูบล็อก
โอ้
อยู่ที่นี่ก็ร่าเริงดีเพื่อนๆก็เยอะ แต่จะคบใครต้องเลือกนะจะคบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เราต้องเลือกเพื่อนที่ขี้เหร่กว่าเรา และเราจะดูสวยที่สุดในกลุ่ม